สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lukgade Payakorn ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักพลังบวก ทำไว้ให้กับคนที่หมดหวังสิ้นกำลังใจในเรื่องของความรัก เราจะมาเติมใจให้แก่กันค่ะ แต่ถึงจะเป็นพลังบวกยังไง ก็ต้องอิงอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ นั่นคือคุณต้องทราบก่อนว่าคุณเป็นคนมีคู่ หรือว่าคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ยเป็นคู่กับคุณได้เช็คได้โดยการดูดวงส่วนตัวกับเกดหรือว่ากับหมอดูท่านใดก็ได้นะคะ ถ้าดวงของคุณมีคู่ หรือคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เป็นคู่ของคุณ แต่มันอาจจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ไม่เจอคู่สักที หรือเจอแล้วก็ลงเอยไม่ได้สักที ตรงนี้เรามาดูคลิปนี้กันค่ะ เพื่อที่คุณจะได้มีแรง มีพลังที่ต่อสู้กับอุปสรรคต่อไป แต่ถ้าดวงของคุณเป็นคนไม่มีคู่ หรือคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ การดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นการให้ความหวังแบบลมๆแล้งๆก็ได้นะคะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เซตก็คือ คนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้จะแต่งงานแล้วก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ คลิปนี้อิงจากราศีเป็นหลัก แต่ถ้าคุณต้องการดูจากลัคนาก็ดูได้ค่ะ ท่านที่ต้องการหาลัคนาด้วยตนเอง เกดได้ทำวิธีการหาลัคนาเอาไว้ให้ดู เป็นตัวอย่างแล้ว เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเลื่อนไปใต้คลิปนะคะ จะเจอคำว่า Show More คลิกตรงนั้น เสร็จแล้วคุณก็จะเจอหน้านี้ ลิงก์การหาลัคนาด้วยตนเองอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเกิด คุณก็จะไม่สามารถหาลัคนาได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูจากราศีก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศี แนะนำให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลย จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วน แต่จะครบถ้วนยังไง ก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องของคุณเลย แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn เข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของ Facebook ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ลิงก์ของไลน์ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนท่านที่สนใจอยากซื้อนิยายนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วย นิยายของเกดหาซื้อได้ที่ตรงลิงก์นี้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ของชาวราศีกรกฎ ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม เราจะมาเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันก่อนนะคะว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม คนโสดสนิท คุณได้ไพ่ของคนที่มีความหวัง ไพ่ The Empress ขึ้นนะคะ ดูมีความหวัง มีความรู้สึกดีๆ ที่อยากจะหยิบยื่นความรักดีๆ มอบให้กับใครสักคน แต่ Empress เนี่ยนะคะ จักรพรรดินีเนี่ย คุณอาจจะเป็นเพศไหนก็ได้นะ ไพ่ของเกดไม่ได้จำกัดเพศ ไพ่จักรพรรดินีก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ คุณก็เป็นผู้ชายมาดแมนเลยก็ได้ หรือจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่จักรพรรดินีคือไพ่ของความรู้สึกรู้คุณค่าในตัวเอง มั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ ดังนั้นคุณมองว่ามันไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเข้ามาตรงนี้ คุณอาจจะเคยเจอความรักนะคะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยได้ไพ่ The Moon มีความรู้สึกทดท้อใจในเรื่องของความรัก เจอความรักที่แย่ๆ เจอความรักที่มองเห็นอนาคตไม่เห็น มองหาอนาคตไม่เห็น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เอาอีกแล้วแบบนี้ ในช่วงนี้คุณรู้ค่าของตัวเอง แล้วคุณก็จะเลือกแต่เฉพาะคนที่เขาเห็นค่าของคุณ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเลือกคนที่เขาไม่เห็นค่าของคุณ ให้คุณเป็นคนในความลับ หรือ ให้คุณเปิดเผยแหละ แต่เขาดันมีความลับ แอบมีอะไรบางอย่างนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นคุณ ทำให้คุณมีความรู้สึกอกหัก มีความรู้สึกว่าความรักมันไม่ดีไม่เอาอีกแล้ว แต่ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้รู้สึกถึงขั้นไม่เอาอีกแล้ว ไม่ได้รู้สึกถึงขั้นเข็ด เพียงแต่ว่าคุณรู้คุณค่าตัวเอง แล้วคุณรู้ว่าคุณยังมีโอกาสที่จะมีความรักดีๆได้ เพียงแต่คุณต้องรอ คุณจะไม่ได้รีบเข้าไปในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งเข้าใส่ใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายามเยอะเพื่อใคร เพราะว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วคุณก็รอได้นะคะ มีไพ่ของการรอคอยอย่างมีความหวังเกิดขึ้น 2 ใบนี้มาพร้อมกัน ก็พูดตรงๆว่าในช่วงเดือนแห่งความรักเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เจอใคร แต่ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการรักตัวเอง เห็นค่าตัวเองแบบที่ไม่เห็นแก่ตัวนะ คือคุณเริ่มเห็นค่าของตัวเองตรงนี้แล้วคุณมองว่าถ้ามีใครเข้ามา คนคนนั้นต้องเป็นคนที่คุณอยากจะหยิบยื่นความรักให้ เขาคู่ควรที่คุณอยากจะแชร์ความสุขของคุณให้ คุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคู่ คุณก็มีความสุขได้ แล้วคนที่เข้ามาตรงนั้นจะต้องเป็นคนที่เขาเหมาะสมที่คุณจะแชร์ความสุขให้ ถ้าไม่เหมาะสมไม่สน no สน no care คุณอยู่คนเดียวได้ คุณมีความสุขด้วยตัวของตัวเองได้ อันนี้คือความรู้สึกของคุณ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นความรู้สึกเสียหายหรือว่าผิดปกติหรือว่าเศร้าสร้อยเหงาหงอยอะไรเลยในช่วงเดือนแห่งความรัก คนอื่นเขามีความรักกัน ก็ดีใจด้วย ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีความรักดีๆ ที่จะหยิบยื่นให้เฉพาะกับคนที่เห็นค่ามัน เท่านั้น ถ้าไม่มีใครเห็นค่า เราก็มีความสุขกับตัวเองได้ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ สำหรับในช่วงนี้มองว่าเขามีความรู้สึกทดท้อใจ เขามีความรู้สึกว่าเขากลับมาขอโอกาสกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยากจะทำให้มันดีขึ้น แต่ไม่ว่าเขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนไม่ค่อยจะให้โอกาสเขาเท่าไหร่นะคะ ความรู้สึกของเขาเลยเกิดความแห้งแล้งตายด้านไปแบบนี้เลยได้ไพ่เดท อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้หยุดแค่นี้หรอก ถึงแม้ว่าเขาจะขอโอกาสคุณแล้วดูเหมือนคุณจะไม่ให้ หรือว่าคุณอาจจะให้โอกาสเหมือนกันแต่บรรทัดฐานของคุณยิ่งสูงขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้บรรทัดฐานก็สูงอยู่แล้วว่าการที่จะมาคุยกับคุณเนี่ยมันต้องมีกฎเกณฑ์นะ จะต้องพัฒนาไปยังไงยังไงนะคะ เขาทำไม่ได้แล้วบางทีเขาก็ละเลยคุณไป แต่ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาขอโอกาสคุณใหม่ แต่ว่ากฎเกณฑ์ของคุณบรรทัดฐานของคุณก็ยิ่งสูงขึ้นไปด้วยไพ่7ถ้วย ก็คือคุณเห็นค่าของตัวเอง ก็เหมือนกับคนโสดสนิทเมื่อกี้นี่แหละ คือพอคนเรามันเห็นค่าของตัวเองแล้วเนี่ย จะเป็นหมูหมากาไก่มาตาสีตาสามา เราไม่เอาไง เราขอคนที่เขาแบบตั้งใจเพื่อจะทำเพื่อเราจริงๆ โอเค ไม่จำเป็นจะต้องแบบรวยล้นฟ้า ไม่จำเป็นจะต้องหล่อมหาศาลสวยนางแบบหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าขอให้ดีจริงๆ พิสูจน์ตัวเองได้จริงๆ แล้วกฎเกณฑ์ในการที่จะให้เขาพิสูจน์ตัวเองของคุณเนี่ย มาตรฐานค่อนข้างสูง เขาเลยมีความรู้สึกว่าคุณตั้งมาตรฐานตรงนี้ไว้ คุณตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขตรงนี้ไว้ เพื่อให้เขาไปไม่ถึงหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น โอเค กลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ แต่เธอจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งสำหรับเขาเขารู้สึกว่ามันยาก แต่ก็ยังดูว่าเขาก็ทำนะ เพราะว่าเขาได้ไพ่เดอะซันขึ้นนะคะ ยังมีความหวังอยู่ลึกๆว่าเดี๋ยวคุณจะลดมาตรฐานลง ไม่ใช่ทำเพื่อที่จะไปแตะมาตรฐานของคุณหรือแตะเงื่อนไขที่คุณตั้งนะ แต่ทำเพื่อที่คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวแสดงอะไรบางอย่างไปให้คุณรู้สึกว่าเขาพยายามเนี่ย เดี๋ยวคุณก็สงสารแล้วก็ลดมาตรฐานลง เพราะยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็รู้ใจคุณน่ะว่าคุณเนี่ยท้ายที่สุดคุณก็ใจอ่อนให้กับเขานั่นแหละนะคะ คุณอาจจะแข็งอยู่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวคุณก็ใจอ่อน นี่ก็คือความรู้สึกของเขา แล้วมันก็มีแนวโน้มจะเป็นจริงด้วยนะ เพราะชาวกรกฎเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักที่จะใจอ่อนและขี้สงสารอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเอานะลองทำไปก่อน แต่ว่าถึงแม้จะไม่ถึงขั้นมาตรฐานเป๊ะนั่นเดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนให้ สถานการณ์มองดูว่าในช่วงนี้คุณยังไม่ได้ใจอ่อนง่ายๆหรอก คุณได้ไพ่ราชาถือไม้เท้าไง เรา เอ้ยขอโทษ ได้ไพ่ราชาถือดาบนะคะ เราก็เข้มแข็งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องลดมาตรฐานของเราลงนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็มีคุณงามความดีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะเรามาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ ให้โอกาสก็ได้ แต่มาตรฐานยังไม่ลดนะ แต่ก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนชุ่มชื่นหัวใจขึ้นนะคะ ความรู้สึกของเขาจะชุ่มชื่นหัวใจขึ้นเล็กน้อย กับการกระทำอะไรบางอย่างของคุณที่เป็นการส่งสัญญาณ ให้เขารู้สึกว่าคุณเริ่มให้โอกาสเขาแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเขาต้องพยายามมากกว่านี้อีกนิด บทสรุปในความสัมพันธ์ยังได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ของการริเริ่มใหม่ที่ดีนะคะ เป็นการเริ่มต้น ก็อาจจะต้องเริ่มต้นนับถอยหลังกันไปใหม่ก่อนหน้านี้ที่เคยคุยกันมาแล้วมันมีปัญหาแล้วทำให้ต้องห่างกันทำให้มีปัญหากันเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ให้อภัยกันไป แล้วก็ถอยหลังเดินกลับมาในจุดเริ่มต้นกันใหม่ แล้วค่อยๆเดินกันไปใหม่ ให้มันถูกทาง เรารู้แล้วนี่ว่าที่มันเคยเดินผิดทางอ่ะ มันเป็นแบบไหน เราก็ไม่ไปทางเดิม แล้วก็ไม่ค่อยๆจูงมือกัน แล้วก็ไปในทางใหม่นะคะ ก็ให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกัน เขาอยากได้โอกาสนะคะ แล้วก็ลองดูแล้วกันว่าครั้งนี้เนี่ย เขาจะทำให้มันดีขึ้นได้จริงไหม สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว สถานการณ์นะคะก็มองดูว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยมันยังไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะเขากลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงเดือนแห่งความรักเนี่ยนะเขาก็ขอเลยว่านะขอเวลาเดือนนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะแล้วเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ภาพไพ่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนี่คือดีมากนะได้ไพ่6ถ้วย แล้วก็ยังมีไพ่ The World นะคะ 2ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของความรักความอบอุ่น เป็นไพ่ของความรู้สึก มันไม่ใช่แค่รักอย่างเดียว แต่มันมีความผูกพัน มันมีเรื่องราว มันมีสตอรี่ร่วมกันมา ที่เขายังเก็บ ยังจด ยังจำเรื่องราวเหล่านั้นไว้อยู่ในหัวจิตหัวใจ ยังระลึกถึงอยู่เสมอ เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยกลับวนขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็ทำให้เขาอบอุ่นหัวใจอยู่เสมอๆ ดังนั้นเขาก็อยากที่จะ เก็บสตอรี่นี้ไว้ แล้วก็อยากที่จะมีสตอรี่ใหม่ๆกับคุณคนเดิมนี่แหละนะคะ ร่วมกันไปมองไปข้างหน้าก็ยังอยากที่จะสร้างเรื่องราวใหม่ๆร่วมกัน ไม่ใช่สร้างเรื่องเสียๆนะ สร้างความทรงจำดีๆใหม่ๆร่วมกันนะคะ ความทรงจำดีๆที่เคยผ่านมายังเก็บไว้นึกถึงเมื่อไหร่เขาก็มีความสุข แต่ในสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยดูแล้วคุณยังรู้สึกว่าเขายังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร คุณยังรู้สึกเหมือนว่ายังเนี่ยมีเขาเป็นคู่มีเขาเป็นแฟนก็ยังเหมือนไม่มีนะคะเขายังเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับคุณไม่ได้จะด้วยนิสัยส่วนตัวของเขาหรือด้วยสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะเขาทำอะไรยังไงในช่วงนี้ก็ยังไม่เต็มที่ในความรู้สึกของคุณแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเต็มที่แล้วนะคะเขาก็ขอโอกาสให้คุณลดเงื่อนไขลงมาหน่อยหรือขอโอกาสให้คุณให้เวลาเขาหน่อยเขาจะทำให้มันดีขึ้นนะคะไพ่แนะนำว่ามาพบกันครึ่งทางหน่อยเขาพยายามอยู่นะคะก็ขอให้คุณให้โอกาสเขาด้วยอะไรก็ตามที่เป็นเงื่อนไขหนักๆหรือว่าเร่ง จนเกินไปที่อยากให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรจนเกินไปมันทำได้ไม่ทันท่วงทีไม่ทันใจคุณหรอกนะคะบางทีต้องลดมาตรฐานตรงนั้นลงแล้วมันเจอกันตรงกลางแล้วมันจะทำให้มันดีได้นะคะความรักความสัมพันธ์มีความสม่ำเสมอดีถ้ารู้จักที่จะมาเจอกันตรงกลางยอมกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะมีความสม่ำเสมอมีความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยค่อยเป็นค่อยไปถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆปรับตัวเข้าหากันไปมีช่วงเวลาที่เหินห่างบ้างนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคุณพอคุณรู้สึกว่า น้อยอกน้อยใจนอยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะหนีหายคุณก็อาจจะทำเป็นบล็อกทำเป็นอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะต้องคอยตามง้อตามงอนง้อแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำหรอกนะคะเพราะว่าเขาก็พยายามอยู่บางทีเราก็ต้องช่วยเขานิดนึงให้กำลังใจเขาหน่อยว่าทำดีแล้วนะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะต้องดีขึ้นกว่านี้ไปได้อีกนะพยายามนะช่วยค่อยๆกันปรับตัวเข้าหากันนะคะไพ่สรุปคือไพ่พระค่ะเป็นไพ่ที่บอกว่า วิธีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันกลับมาดีได้นะคะก็คือต้องใช้หลักของพรหมวิหาร4เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะก็คือคุณจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจเขาด้วยเขาพยายามแล้วเขาขอโอกาสคุณก็ต้องให้นะคะแล้วก็มีความยินดีหรือว่าเห็นเขาทำอะไรดีๆก็ชื่นชมเขาหน่อยนะคะแล้วก็ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่เขายังทำให้มันดีไม่ได้บางทีก็ต้องปล่อยวางบ้างความรักของคุณก็จะมีความสดใสได้ในช่วงเดือนวาเลนไทน์นี้นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้สำหรับครั้งนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ